ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สำบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้อง ทักทาย FC อันเป็นที่รักและคิดถึงของยายบลนะคะ ทุกมุมสุแกทั่วโลกทุกประเทศทุกบ่อนนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ทักทายกันในจะเที่ยงของวันนี้นะคะ ที่สวีเดน ยายบลเฮ็ดอีหยังเรียบร้อยแล้ว สะสางร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ็ดส้มผักเสี้ยน นึ่งข้าว เฮ็ดส้มผักเสี้ยน แล้วก็มาเฮ็ดต้มถั่วแดงกะทิ ใส่มันฝรั่งไว้ให้พ่อใหญ่ แล้วตัวเองจะกินอะไร คิดเมนูอยู่พี่น้อง แต่ว่ายายบลคิดว่าตัวเองคงไม่พ้นพวกตำๆ พวกตำ พวกอันนี้ล่ะ มันเป็นอาหารที่ตัวเองกินแล้วมันเฮ็ดให้แบบว่าส่วงนะแม่พี่น้อง เฮ็ดให้เจ้าของส่วง เป็นหยังจั่งค่อยว่าแนวนั้นว่าติ มันเป็นอาหารที่เฮากินแล้วมันแล้วคาบจั่งซี้นะพี่น้อง บางคนก็สิว่ายายบล ยายนี่กินตั้งแต่ของเก่าๆ กินแต่แนวเก่าๆ กินเป็นแต่ คือคนตาอึดตาอยาก คือบ่เบื่ออีหยังซี้เนาะ อย่าสะฟ้าวว่าเด้อพี่น้อง คือของมันมักกินจั่งใดมันก็บ่เบื่อดอก ก็คือเฮากินข้าวปกตินี่ล่ะ คันเฮาบ่ได้กินข้าว เฮาไปกินอย่างอื่นมันก็บ่แล้วอีหยังประมาณเนี่ยพี่น้อง มันก็คือกันนั่นล่ะ แล้วอาหารที่ยายบลกินน่ะมันเป็นอาหารที่ตัวเองชอบ แล้วก็กินตั้งแต่ไหนแต่ไร กินอยู่ไสก็กินคือเก่าจั่งซี้นะพี่น้อง ก็กินคือเก่า อันนี้คิดว่าจะสิตำบักแอปเปิ้ลพี่น้อง ยายบลว่าจะตำแอปเปิ้ล เพราะแอปเปิ้ลมันออกมีรสเปรี้ยวเปรี้ยว น่าออกมีรสเปรี้ยว 50 50 หวานแน่ ส้มแน่จั่งซี้นะ ตำพริกผงคือสิแซ่บ ตำแอปเปิ้ลพริกผงคือสิแซ่บ ยายบลว่าสด น้ำลายแตก เว้ามาน้ำลายแตก คลิปนี้ยายบลจะมาเว้าเรื่อง คลิปนี้ยายบลจะมาเว้าเรื่อง มีคอมเมนต์ มีน้องเพิ่นอยากให้ยายบลเอาตาลูนี่นะคะ อยากให้ยายบลเอาตาลูนี่มานั่งออกคลิปนำ มานั่งเว้า ให้ยายบลถาม ให้ตาลูนี่ตอบ อันนี้คือความต้องการหรือว่าคำแนะนำจากน้องๆนะ ที่อยาก อาจจะเข้ามาใหม่เนาะ เพิ่นอาจจะเป็น FC ใหม่ เพิ่นอาจจะเป็น FC ใหม่ที่ยังบ่ทันได้เคยเห็นพ่อใหญ่ลูนี่มาเว้าเรื่องราว หรือว่ามาแนะนำตัวในคลิปในช่องกับยายบลแม่นบ่ แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเขาคบกันมา แต่ยายบลมานี่ก็มันก็รอบที่สองแล้วนะพี่น้อง บัดนี้มันก็เข้าปีที่สองที่สามไปแล้ว มันก็บ่แม่นแรก มันก็บ่แม่นแรกที่เฮาคบกัน มันก็ไม่ใช่แรกๆที่เราคบกัน อันที่พ่อใหญ่ลูนี่ลาวไปนั่งเว้า แนะนำตัว ว่าลาวเฮ็ดงานหยัง ลาวมีบ้านมีซองบ่ ลาวมีรถมีลาบ่ ลาวอยู่เมืองหยัง ลาวมีเมียบ่ ลาวแนะนำตัวกับ FC เปิดตัวอย่างเป็นทางการตั้งแต่ตอนที่ลาวบินไปหายายบลอยู่เมืองไทยนะคะ ไปเที่ยวที่หัวหินด้วยกัน แล้วก็มาเว้าแล้วนะคะ มาแนะนำตัวฝากตัวฝากหยังกับ FC เพราะตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นมันมีประเด็นดราม่ามากนะคะ มีคนเข้ามาดราม่าหลาย ว่าคือโจมตียายบลอ่ะเนาะ ว่าเห็นว่าเป็นฝรั่งก็คือเอาโลด แม่นเขามีหัวนอนปลายตีนบ่ แม่นเขามีบ้านมีซองบ่ บ่แม่นตายแล้วให้มีปัญหาคือพ่อใหญ่คนก่อนเด้อ ตายแล้วก็เดือดร้อน FC ให้เขาต้องซอยจั่งซั้นจั่งซี้ ก็มีหลายๆ ความคิดเห็นเข้ามาแบบถาโถมเข้ามาหายายบลเยอะมากตอนนั้นเนาะ แล้วก็มาโจมตีว่าลาวอะเป็นผู้ชายที่บ่ดี มีเมียอยู่แล้วก็บ่รับผิดชอบ มีลูกมีเมียเป็นคนไทยบ่รับผิดชอบ เลวขนาดนั้นขนาดนี้ ก็คือโจมตีลาว แล้วก็มีดราม่ามาหายายบลนำหลายๆ อย่าง ลาวก็เลยออกมานั่งเว้านะคะ มานั่งเว้า มาชี้แจง มาเว้าให้กับ FC ฟัง แต่โดยส่วนตัวแล้วยายบลกับพ่อใหญ่ก็คือคุยกัน เปิดอกคุยกันแล้วนะคะ ก็คือเฮาฮู้กันทุกอย่างว่าอิหยังเกิดขึ้นกับโตลาว โตยายบลจั่งซี้นะ อดีตที่ผ่านมามันเป็นยังไงยังไง เฮาก็คุยกันเข้าใจแล้ว เฮาก็บ่สามารถจะมาเว้าหรือว่าอธิบายหรือว่ามาเปิดเผยเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวให้กับสาธารณะ หรือว่า FC ได้ฮู้ทุกเรื่องทุกราวทุกช็อตนะคะ เฮาก็เว้าพอประมาณ เฮาก็เว้าพอที่ว่ามันบ่น่าเกลียด แล้วก็ไม่ได้ปิดบังมากมาย แล้วก็บ่ได้ละเมิดเรื่องส่วนตัวกันมากมายจั่งซี้นะพี่น้อง บัดนี้ลาวน่ะก็เลยมาเว้า แต่ FC เข้ามาใหม่ๆ นี่เนาะ เพราะว่าคือซับการติดตาม การฟอลโล่ของคนของ FC มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แม่นบ่ คนใหม่เข้ามาก็ยังสิบ่รู้เรื่องราว ก็เลยอยากให้พ่อใหญ่รูนี่มาเว้า อยากได้ยินเสียงลาว อยากฟังคำเว้าของลาวจั่งซี้นะ แต่บัดนี้ยายบลจะมาขอเว้าตรงนี้นะคะว่า ยายบลบ่อยากไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขามากเกินไปนะคะ บ่แม่นว่า FC ขอแนวใดก็จะให้พ่อใหญ่มานั่งเว้านำ FC ต้องการแบบใดก็สิให้เขามานั่งเว้าอธิบาย ซึ่งมันบ่แม่นหน้าที่ของเขาพี่น้อง ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะมานั่งตอบคำถามมาอธิบายทุกเรื่องทุกอย่างที่คุณอยากรู้ เพราะว่าฝรั่งนะคะ อันนี้จะบอกให้ฟังเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่สายนี้นะคะ บ่ได้เข้ามาสัมผัส บ่ได้เป็นเมียฝรั่ง ก็อาจจะบ่รู้ขนบประเพณีหรือว่าวัฒนธรรม หรือว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ระเบียบวินัยการเป็นอยู่ของเขานะคะ เขาไม่ให้บุคคลภายนอกหรือว่าคนอื่นซึ่งบ่เป็นคนสนิทชิดเชื้อคนใกล้ชิดบ่เป็นลูกเป็นเมียบ่แม่นคนในครอบครัวเขามาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขานะคะพี่น้อง อันนี้ถือว่าดีนะ เมียฝรั่งที่เฮ็ดช่อง YouTube ได้ โดยที่ผัวโดยที่ญาติพี่น้อง อนุญาตให้ออกสื่ออนุญาตให้ถ่ายนั่นถ่ายนี่ถ่ายบ้านถ่ายช่องถ่ายนู่นนี่นั่น ออกสู่สายตาบุคคลทั่วโลก ออกสื่อโซเชียลสาธารณะ ซึ่งผู้ใดก็เห็นได้เบิดทั่วโลก ถือว่าเขาดีสุดยอดแล้วได้พี่น้อง ถือว่าเขาดีสุดยอดแล้วเด้เขาใจดีเด้น่ะ จริงๆแล้วฝรั่งเขามีความเป็นส่วนตัวสูง เขามีความเป็นส่วนตัวสูง ถ้าเรื่องใดที่บ่พอสิให้คนรู้เขาจะไม่ให้คนอื่นไปก้าวก่ายนะคะ ไม่ให้คนอื่นเข้ามาสอดแทรกมาถาม มาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะ เรื่องส่วนตัวของเขา ฝรั่งเขาจะเป็นแบบนั้น เมียฝรั่งที่ได้มาเฮ็ด YouTube ถือว่าโชคดี บางคนตามที่ยายบลฮู้มาที่เป็น FC ยายบลเป็นเมียฝรั่งอยากเปิดช่อง โทรมาปรึกษา โทรมาถาม ยายหนูอยากเฮ็ด YouTube หนูเหงา หนูไปอยู่นำเพิ่น หนูบ่ได้เฮ็ดงาน หนูบ่ได้ไปไสเพิ่นเอาหนูมาอยู่นำบ่ให้ไปเฮ็ดหยังภาษาหนูก็บ่ได้เก่ง ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ไป อยู่แต่บ้าน เวลาเพิ่นบ่อยู่หนูก็ต้องอยู่ผู้เดียว หนูอยากมีเพื่อน หนูอยากเฮ็ด YouTube หนูอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่คือผัวบ่อนุญาต ไม่อนุญาต โน อย่างเดียว คือถ้าเธอเอาเรื่องราวของฉัน หรือเอาเรื่องภายในครอบครัวหน้าที่การงานอิหยังของฉันไปเผยแพร่ไปออกสื่อ ฉันกับยูขาดกัน อันนี้คือคำเขาเอิ้นว่าจั่งใดที่ผัวบอกมา จบพี่น้อง ไปต่อบ่ได้นะคะ ไปต่อบ่ได้ก็ต้องฟังเขา แล้วบัดนี้จั่งพ่อใหญ่รูนี่นี่ ก็ถือว่าลาวโอเคอยู่นะคะ ลาวเข้าใจว่าการทำ YouTube ทำคลิปวิดีโอ หรือเพิ่นเอิ้นมูวี่นะคะ เพิ่นเอิ้นหนัง ทำคลิป ทำมูวี่ลงช่อง YouTube มันเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง แล้วเหมือนกับว่าเป็นงานของเราอีกส่วนหนึ่ง เป็นรายได้เสริม นะคะ ลาวเข้าใจ ลาวก็เลยแบบเปิดใจตรงนี้ แล้วก็อนุญาต แล้วก็คือให้ความร่วมมือทุกอย่าง แต่ว่าเฮาก็ต้องให้เกียรติเขา แล้วก็ไม่ไปละเมิดเรื่องส่วนตัวเขาจนเกินไปนะคะพี่น้องนะคะ ฝรั่งจะบ่ชอบที่สุดก็คือเรื่องเข้าไปก้าวก่ายจุ้นจ้านเรื่องส่วนตัวของเขา ถามนั่นถามนี่ แล้วก็เอามาเว้า เอามาแชร์ เอามาให้คนที่เขาบ่ได้รู้จัก ได้รู้เรื่องราวของเขา โดยที่เขาไม่อนุญาตหรือจั่งซั้นจั่งซี้นะ คือจบเลยเด้พี่น้อง แต่พ่อใหญ่รูนี่ลาวก็บอกพอประมาณแล้วนะคะ พอสังเขปว่า ฉันบ่ได้เป็นบุคคลที่เหมือนทุกคนสงสัยหรือทุกคนว่ามา ลาวก็มาเว้า ลาวก็มาอธิบายแล้วนะคะ ลูกเมียเคยมี ลูกเต้าเคยมี ลูกเต้ามี ลูกเมียเคยมี บ้านซองฉันมี ฐานะฉันมี รถลาฉันมี ฉันบ่ได้เป็นคนจรจัด ฉันบ่ได้เป็นคนบ่มีหัวนอนปลายเท้า ดังทุกคนสงสัยแล้วก็เป็นห่วงบน ฉันการันตีได้เลย ฉันจะบอกได้เลยว่าฉันจะดูแลเขาให้ดี และฉันจะทำทุกสิ่งให้พวกคุณเห็นว่าฉันฮักบนแค่ใด อันนี้ลาวมานั่งเว้าแล้วนะคะ แล้วก็เว้าไปแล้ว แต่เฮาก็อย่าสไปเว้า อย่าให้เขามาเว้าดูหลาย อย่าให้เขามาแบบลำลีลำไรนำเฮา เอฟซีต้องการแนวใด กะสิให้เขามาเว้าเลย บ่เอานะคะพี่น้อง อันนี้จะบอกได้เลยเนาะ อันนี้เฮาบอกได้เลยว่า สิทธิส่วนบุคคลของเขา เรื่องส่วนตัวของเขา อันใดที่เฮาบ่สมควรจะไปก้าวก่าย อย่าไปก้าวก่ายเรื่องของเขาพี่น้อง ยายบนมาจั่งซี้ ยายบนฮู้อยู่จั่งซี้ ยายบนก็ฮู้กาลเทศะอยู่พี่น้อง เราเวลาไปถ่ายคลิปถ่ายหยังจั่งซี้ ก่อนยายบนจะยกกล้องขึ้นถ่ายทั่วๆไปที่ให้เห็นกันน่ะ ยายบนจะต้องถามเขาก่อนนะ หลังกล้องหลังไมค์ ยายบนจะต้องถาม รูนี่ อันนี้ฉันสามารถถ่ายได้บ่ ลาวก็สิบอกว่าถ่ายได้ ถ้าไปตรงไหนที่มันเป็นที่แปลกๆ หรือว่าเขาอาจจะแบบว่าบ่ให้คนไปถ่ายออกสื่อออกหยัง บ่ให้ถ่ายภาพถ่ายหยังเหมือนที่สาธารณะ หรือที่ข้าราชการนู่นนี่นั่น ที่เขาบ่ต้องการให้คนไปถ่ายภาพถ่ายหยังจั่งซี้ เขาก็จะบอกนะคะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวนี่ลาวก็สิบอกว่า อันนี้จะถ่ายเด้อ ถ่ายบ่ได้ เขาสงวนลิขสิทธิ์ เขาสงวนสิทธิ เขาบ่ให้ถ่าย เฮาก็บ่ถ่ายแม่นบ่ ถ้าอันใดเฮาถ่ายได้ มันสวยๆ งามๆ แปลกๆ ถ่ายได้ ลาวก็สิบอก เออ อยู่ถ่าย อยู่ถ่ายมูวี่ลงยูทูบอยู่ได้ เฮาก็ถ่ายจั่งซี้นะพี่น้อง บางคนอาจจะว่ายายบนไปหาถ่ายทั่วทีปทั่วแดน บ่ย้านเขาฟ้องบ่ บ่ย้านเขา ฝรั่งเขาแฮงอันอีหยัง บ่ให้ละเมิด เขาบ่ให้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือละเมิดการอีหยังกันจั่งซี้นะ บางคนก็สิว่านะ แต่ยายบลก็คือเฮาอายุปูนนี้แล้วนะคะ วัยวุฒิคุณวุฒิของเราก็คงมีประสบการณ์พอ เฮ็ดยูทูบมาก็หลายปีแล้วนะคะพี่น้อง แต่ยายบลก็ค่อยๆ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป บ่ได้เหมือนกับว่า ปังทีเดียวมี FC มีซับสไครบ์ มียอดวิวเป็นแสนเป็นล้านเป็นหยังก็บ่แม่นนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนธรรมดา เราไม่ใช่บุคคลโซเชียล เฮาบ่แม่นเน็ตไอดอล เฮาบ่แม่นศิลปินนะคะ ที่จะแบบว่าดังเปรี้ยงป้างนะคะ แต่เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาก็มี FC ที่รักเราในความเป็นตัวของเรา นำเสนอสิ่งบ้านๆ นำเสนอความเป็นจริง ให้กับ FC เฮาได้เบิ่งจั่งซี้นะพี่น้อง ก็คือมันเป็นเรื่องเล่าส่วนตัวของเฮาเอง แต่ว่าเฮาก็อยากถ่ายทอด อยากนำเสนอ อยากแชร์ อยากนั่นอยากนี่ให้กับ FC อันนี้คือ FC ที่ชอบโดยการส่วนตัวนะคะ เพิ่นเข้ามาเบิ่งให้ ส่ำนี้ยายบลก็ถือว่าโอเค ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องนะคะ ก็ดีใจแล้ว แต่คนที่บ่เข้าใจเข้ามาบูลลี่มาด่ามานู่นนี่นั่น ยายบลก็บล็อกไปก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่ชอบเราอะมีแค่น้อยนิดนะคะ คนร้อยพ่อพันแม่เนาะ อาจจะให้เขามาฮักเฮาเบิด เข้าใจเฮาเบิดทุกคน มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง คนต่างจิตต่างใจ นานาจิตตังนะคะ อันนี้ก็เลยเดี๋ยวเว้าส่ำนี้ล่ะ เอ้า อธิบายเนาะ อธิบายให้ฟังส่ำนี้ล่ะว่า เป็นหยังคือบ่ได้ให้พ่อใหญ่รูนี่มานั่งเว้านำแน่ อยากให้ยายบลเป็นคนถาม ให้พ่อใหญ่รูนี่เป็นคนตอบ เฮาจะอยากไปรู้เรื่องเล่าส่วนตัวของคนอื่นมากจนเกินไปเถาะพี่น้องเนาะ โตเฮาน่ะฮู้ โตเฮาฮู้ของโตเฮาก็พอแล้ว แล้วก็เฮ็ดโตเฮาให้ดีก็พอแล้ว <laughs> เรื่องของเพิ่นก็แล้วแต่เถาะ เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังพอสังเขปแล้วก็พอรู้ๆ คร่าวๆ เรื่องราวแล้วล่ะนะคะ อย่าจะไปเจาะลึกเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นนะคะ เพิ่นบ่แม่นคนไทย เพิ่นเป็นฝรั่ง ซึ่งฝรั่งประเพณีธรรมเนียมของเขา เขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูง เขาจะไม่ให้ใครไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขามากนักนะคะพี่น้อง มันจะดูไม่ดี มันจะดูไม่งาม มันจะเหมือนกับว่าคนไทยนี่สอดรู้สอดเห็น อยากเห็นเรื่องนั่นเรื่องนี้ อยากรู้ อยากรู้ไปซะทุกเรื่อง เรื่องของคนอื่น แต่เรื่องของตัวเองไม่รู้นะ มันก็น่าเกลียดพี่น้อง ยายบลว่า เอาส่ำนั้นแหละพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ